สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิฉันนางสาวธนพร ภูชัยแสงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะ พบว่าร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมา และประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ค่ะเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ ตรวจพบกลุ่มเมฆเป็นส่วนหลายค่ะ ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ตรวจสอบฝนค่ะจากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่น เริ่มตรวจพบกลุ่มฝนกำลังปานกลางค่ะ บริเวณจังหวัดหนองบัวลำภู ขอนแก่น อุดรธานี กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด และมุกดาหารค่ะ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังปานกลางถึงหนักค่ะ บริเวณจังหวัดมุกดาหารและประเทศลาวค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนหลายกับบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น และกาฬสินธุ์ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ค่ะ อยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องค่ะระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง การอยู่ใต้ป้ายโฆษณา หรือสิ่งก่อสร้างที่อาจสิบ่แข็งแรง และใต้ต้นไม้ใหญ่ในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนองค่ะ และตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบแปด เป็นต้นไปค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็สิมีฝนเพิ่มขึ้น ขอขอให้พ่อแม่พี่น้องค่ะระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจสิเฮ็ดให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวง